สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มวิว Facebook แบบฟรีวิธีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นเข้า Google ค่ะแล้วค้นหาคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดออนไลน์ ดอท คอม สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีด โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี ดอท คอม ค่ะ จากนั้นกดค้นหาแล้วเลือกเว็บไซต์ทำให้ขีดออนไลน์ ดอท คอม กดเข้าไปกดสมัครใช้งานแล้วกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ ข้อมูลค่ะก็จะมีชื่อผู้ใช้ซึ่งเราสามารถตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลและใส่รหัสผ่านเป็นตัวเลข แปด ตัว กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดคำว่าสมัครใช้งานค่ะ จากนั้นนะคะหน้าต่อไปเราจะอยู่ที่หน้าของคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้ดูหัวข้อแรกเลยนะคะ ตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรีนะคะ แล้วก็ดูที่หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อบริการ ให้เราเลือกคำว่าเพิ่มวิว เอฟ บี ฟรีนะคะ จากนั้นนำลิงก์คลิป Facebook มาใส่ ใส่จำนวนแล้วกดส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เลยง่ายมากๆ เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเช็คยอดกันนะคะ วิธีการเช็คยอดก็เข้าไปที่ลิงก์คลิปที่เราสั่งงานไปนะคะ ดูว่ามีกี่วิว รอสักพักหนึ่งเราก็กด refresh นะคะ พอ refresh แล้วเราจะเห็นได้เลยว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นจริงด้วยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยอดวิวคลิป Facebook ฟรีๆแบบนี้นะคะ เข้าไปสั่งได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดออนไลน์ ดอท คอม สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีด โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะคะ